ครับผมมื้อนี้ก็กับทีมงานครับ
มึงสออยู่กับเมียนะ
ปิดแน่ปิดทุกคน
ทีมงานเมียบ่ย้านครับนี่เบื้องนี่ นี่นี่บักนึงแห่งคักกูมูครับนี่ ต้นครับต้นเมียบ่ย้านครับนี่
อืม
ครับครับทีมงานเมียบ่ย้าน
ถอดออกรถเด็ ถอดนี่
อยู่ครบครับมื้อนี้ทีมงานเมียบ่ย้าน
อ่า
เอ๊ะมื้อนี้เขาจะไปหยังมื้อนี้
เอาบดับอีกเหี้ยอย่างนี้แบต
ลักปลา
ฮะ
ลักปลา
มือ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 แบตมือ
เป็นลักปลาบ่
มือ มือเออ
เจ้าเอาหยัง โอ้มื้อนี้มีน้ำอัดลมครับผม
เอาสร้างเมีย
เอาสั่ง
มีน้ำอัดลมมากินพร้อมครับ
คือว่ามึงกินยอง
มึงกินเหล้า
ไปยังก็เป้าหมายเขาแท้ๆนี่
ขนทราย
มื้อนี้ อันคือเป็นทีมงานลักไซครับมื้อนี้
ลักไส้
ลักไซครับผม เพราะว่าเจ้าของบ้านมาอยู่ครับ
ลักเอาเล่นมา
แมนเพราะว่าเงินก็มีอยู่แต่ว่าซื้อเบียร์ครับผม
วันนี้ มื่อนี้ออกตัวตั้งแต่จักโมงครับนี่
ออกตัวตั้งแต่เช้าเลยพี่น้อง
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
มึงสิว่า
ที่ว่าค่าสมมา
บ่ายสามครึ่งแล้วยังมันได้ฮอดอยู่โอ้ยยังวะ เอาเอาเบิ่งกันต่อไปครับผม
ปวดปวด ปวดหัวกับเจ้าอีกเลย
ครับฮอดมองนะครับนี่มอง
มามาวัด
แม่ต้นควัดไหม ควัดทวนๆเนาะ ทีมงานหลักไส้ครับผม ไส้โขกตัวนี้เห็นบ่ ไส้โขกบ่
ซ้ายโขกซ้ายโขก
ไส้ขุดมากไหมเนาะ
เอา
อ่าได้กันแล้วครับบ้าน
ก้อย
ขาดเลย
ก้อย
ลงไปทำขาด
แม่เราแม่เราไฟเขียวแล้วครับผม
ก้อย ทีนี้บ่ไปแล้วมื้อนี้บ่ไปอุดรน้องบัวแล้ว
ไปหนองบัวแล้วโอ้เดี๋ยวอันนี้เป็นหลักฐานแล้วเด้นี่
เฮ้ย
เอ๊ะ
สัตว์
<laughs> ไปยังคือบ่ไปบ่วะ
เฮ้ยนี่ตลกเขาเนี่ยกันไม่เอาเฮ้ยไม่เอา
<laughs> ว่ามันสิเก่ง โอ้คือคือคือหมดละ
ก็คุณยังขายที่ละ
นี่อันนี้ถ่ายวิดีโอเนี่ยมัน
มีแนวขายจะไหนหารักยังขาย
ไง
แพงพัดมันเด้อ
คือไปทั้งรถขึ้นคนหนึ่งไงเออ กูต่อไปต้น เอาครูมาให้อย่างสองหน่วยวะจำเป็นจังวะ ฮะ เอามาอย่างทั้งสองอันครูนะ
ใส่ เรียกกันอันนึงใส่ปลาไง
หนึ่งสิบปลาอีกนึงเลย
อืม นี่บ่อยู่นี่เอาห่อปลากับบ้านผมบ่ โอ้สูบ <coughs> บาวต้นเขาไว้ดอกนี่ ได้ไส้ก็ได้ไส้ยันบาวต้นนี่ละ
ยกขึ้นไปเนี่ย ไอ้ยกขึ้นเนาะ
แม่มาหน่าเที่ยว
เมืองเมืองเห็นไทยทำให้มึง
โอ้ยบ่แม่นอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้วครับทีมงานเมียบ่ย้านมันนี่หาลักซ้ายว่าซั่น
นับทางบ่เนี่ย
เบิ่งแหน่
นับทางบ่เนี่ย
บ่เอากะเอามาได้กล่องยัง
อืมเสียหารครับนำทีมหมู่
เดี๋ยวเอาก็อันก้อนให้ไรมั้งนี่
ย่ามาขึ้นหน่อยหน่อย มันมาขึ้นมาดิ
เดี๋ยวเอาก้อนให้ไรต้นโอ้มุนๆนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้อั่นมาหาลักซ้ายไปเฮ็ดหยังก็ว่า ฮะ
ว่าสิคนไส้เขาเขาวัดครับ
จุดประสงค์อ๋อเทศกาลสงกรานต์
แม่นะ
โอ้ทำบุญวะเถาะ
ครับเป็นคนใจบุญกุศลครับผม
ทำบุญคือมาหาลักซั่น <laughs> ทำบุญคือมาหาลัก
ไม่ละครับ เอาบ่บอก
<laughs> นี่ครับทีมงานเมียบ่ย้านครับคุณบักโจกนั่นน่ะ
อันอีกซุ้มหนึ่งกับ ว่าแตะวันสิก้นกับปวดขี่ปวดเงี้ยว
<laughs> ไปใส่แล้วบ่อันนั้นยังบ่ย้านคักเลย <laughs> เสื้อดำๆใส่หมวกย่างมานั่น
ถ่ายรูปแม่ โอ้ย
แกนเลย
นั่น
ทีนี้อีกคู่นึงเนี่ย ไปใส่บัดนี้
ครับมื้อนี้ก็
มึงมึงมึงเฮ็ดมันดีๆมันนี่
หลายแต่คนครับงานบ่เดิน ทีมงานนี่
เออกันนี่ไอ้แป๊บไปนี่ไม่ไปเตรียมรถหรอดิ
เพิ่น คำย่องคำจามันย่องหมู่ใส่ใส่หมู่นี่คักคัก
นั่น
เพิ่นอันนั้นก็แฮงมักย่องได้นั่นน่ะ
จะเอาบอกโจ๊กไว้ให้
เอ๊ะ
แป๊บมา
<laughs> อันนั้น อิหยังวะ
อ๋ออันนี้ ซ่อมบอล ต่อแป๊บแป๊บมากต้องแห้งเลย
เอาช่วยกันไป
ทีมงาน
ใจเรา
นี่มัน
ทีมงานนี่ครับไปหม้องใดกัน
ช่วยกันช่วยกัน
ถอดรองเท้าไหม
สะลงมานี่โจกนี่
อีกแล้วสองได้แล้วพอดีถอดแล้วก็ใส่ถอดแล้วก็
สิใส่หยัง
โอ้คือบุคคลสิดู
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้ใส่ลงมาหาสมมา
เอามัน จังได้ช่วยกันจังเลี้ยวรู้
นี่ครับทีมงานครับลงรถไปนี่
สั่นละ
เขาบอกเลยว่าเป็นแต่แล้วไว้แท้นะ แต่ที่แน่ๆคือ
สร้างถือกล่องได้ปะ
หลายแต่คนครับ
สร้างถือกล่องได้ปะ
<laughs> งานว่าเดือน เอาตามนี้ก็นะครับเดี๋ยวเฮ็ดซอยหมูก่อนเดี๋ยวหมูดา
หามเอ้ยต้องกดบันทึก
ตัวใหญ่นอน
จะออกกองงี้เป็นไหน
เฮ็ดยอมง่ายเถอะ
พี่ไก่กับซ้ำนี่มันบ่ใช่
มันนึงโซ่ลูกอยู่
ฮะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เป็นบ่พี่ไก่ซ้ำนี่เนาะ
ว้า มันไปไว้ดอกย่านมันกลับเนี่ยเขาจะมากลับไป
เอาเกาอยู่บ่
อย่างดอก มีว่าเอากลับดอก
ไป
กินไปอีก เสียไปอีกก็ไม่ได้
ลูกสองคนมันไงเออ
บ่จมบ่สั่นกับบ่
อ๋อ
เอามาเอามาเพื่อน
เป็นทวนปานนั้น
มื้ออื่นนี่ก็เฮ็ดงานเสร็จบ่เลิกห้าโมงเช้าคนซ้ายกลับอีกฮอดห้าโมงแลงบ่เนี่ย
บ่ต้องเทือนก็ได้บทสามมันมันจังสิบ่สูง
โอ้ ว่าที่ได้ลูกได้เมียครับ
เรียกว่านัก
เตี้ยกว่าหมู่ครับ อ้ายหมู่แต่ว่าเตี้ยกว่าหมู่
เอาหลายกว่านี้แล้วอู้เสียแฮงยก
เออ
เตรียมเลยเตรียมเลย
โอ้
หูแง่วะเนี่ย
โอ้ยเหี้ยสิบ่อยู่นำมึงสิแหละ
โอ้นี่ไงบ้านเรามีคนหุ้งอยู่นี่หรอ
ผู้อื่นเขาขุด
ทั้งหมดนี่
เออ
ผู้อื่นเขาขุดเขาคือบ่ได้ยื้อขุดคือมึงครับ
ขาสั่นมึงเข้าใจว่า
โอ้ครับทีมงาน
บอประชาธิปไตยเด้อแบบแบบยกมือเออต้องโหวตว่าผู้ใดเป็นคนลงคนคนวาน
งาน ทีมงาน ทีมงาน
เอ้ยคนลงงม
ผมเสนอเด้อ
มาห้องวานให้มา
เป็นแบบ
เออ
เดี๋ยวห้องวานให้
แบบ
บอลคนหาคนบ้านคนหาคนงุ้ม
โอนครับ มือมืองุ้มลงมาแล้ว
จอมแตกเลย ผมเสนอ
เอาคนงมคนงมเดี๋ยว
เด้ถอดเสียแล้วนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยบ้าบ่
เขาหาคนงมคือเอาประชาธิปไตย
ถอดเสีย
เออ
ยกมือยกมือ
ที่ไรบ่
ผมเสนอเองครับยกมือเออยกมือยกมือ
ใครใครมาเมื่อกี้ยกมือ เอ
เออ
อ
เอ
ยกมือ
พอดีเปลี่ยนซื้อเมื่อวานนี่
เบิ้งเขาเรียกอย่างหัวนมมุนลงไปใส่
หัวนมมุน
จะไปดูที่นี่มันนี่
มื้อนี้มีตั้งแต่น้ำส้มน้ำโคกครับผมมื้อนี้
ซื้อหนาเขาเนี่ยเสียภาพลักษณ์
ลุกไปยังไง
โอ้มืองุ้มมืองุ้มบอกมันไปแล้วเด้ว่างุ้มเด้อ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาน้อง
ขึ้นมาขึ้นมา
ขอได้หน่อยให้ดีงุ้มหน่อย
อุ้ยมันคักกันว่าให้งุ้มปลานี่ เอาละครับแม่เรา
อ๋อ ท่านวานดิ นี่ครับ
เดียวเลยนะ
โอ้ยสอดไปแน่กระเป๋าน่ะ
ครับมื้อนี้มาพ้อครับทีมงานเมียบ่ย้านครับนี่หัวหน้าแก๊งครับ เมื่อกำลังสิ สิวานแหนี่ครับทีมงานนี่นี่ทีมงาน ขี้โพอ่องร่องนั่นก็คือย่านครับ
ยอมรับยอมรับ
หัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง
คนจริง
อันนั้นมือขวาหัวหน้าแก๊งนะ คนคล้องไปสองมือสกลคล้องกลับสองมือกัน เออ
แล้วมันนั่งกูเนาะ
เดี๋ยวอันเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้มาเห็นหยังก็ ขอสัมภาษณ์กันหน่อยนี่ มาเห็นหยังก็มื้อนี้
มื้อนี้มาแบบ มาสอนวิธีการวานแหงเลยให้มันแตกนะครับ
แตก
ได้ข่าวว่านี่เมียเมียมาบ่แม่นบ่
คันบ่แตกเด้ อยู่วานโชว์นี่ออกนี่บ่แม่นไปตัดเจ้าของทีมเด้
ตื่นคน
โอเคครับมาฮอดมื้อนี้ครับเสือหานเดอะมูฟวี่ หัวหน้าทีมงานเมียบ่ย้านครับนี่
มันยากมันบ่กล้าฟังเลยต้องกลาง
มื้อนี้มาหาปลานอกสถานที่
เลยนะลูกจะสองเก้าเลยนะ
แตกบ่บุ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 เลยโอ้
ยปลาปลาปลา ปุ่นปลาเขาเอิ้นย่าปลาน่ะ
โอ้ยปานนั้นวานโชว์คลิป
ตอนนั้นบ่ย่านเมียบอกมึงเลย
ว่า ว่า
แล้วครับเห็น ได้คนลงแล้วครับบ้านนี้เซ็กซี่ขนาดครับ ได้กลับบ้านบ่เนาะเดี๋ยวบ่ถึกม่อมเราบ่เนาะเนาะเซ็กซี่บ้านนี้
ด่าไม่ใช่ด่ากันเลยมึงใส่บ็อกเซอร์อีกอย่างมึงเหนียว
งุ้มเลยงุ้มเลยงุ้มมังกร
บ็อกเซอร์อีกอย่างมึงนี่
เนี่ยซื้อให้ด้วย
งุ้ม
มึงมิงเดียว
งุ้มมังกรขันมันซุ่นขันบ่ซุ่นยังจังหื้อนะมันบ่มีเผานะ
เสียรถ
เอ้ยอย่ามาสั่นคนสิกูเด้
โอ้ย
เนี่ยมันเขาเกี่ยวกูเลยว่าเนาะ
บ่ต้องเน็กดอกเศร้าๆไปเบิ่งซื่อๆนี่ ฮะ
มันติดปลาเนาะ
เอาจักละเศร้าเบิ่งก่อน นะหมอก
ว่าตัวนี้ปั๊ม
เซ็กซี่แล้วเบิ่งพุ่นน่ะ ไอ้แบบเฮา
ไปหาเมียมันมาแล้ว
โอ้เสีย จะไปตัวเขาจะไปหาเมียเด้อ ไปไปรับไอ้ก็ได้ไปแรก
กับสานี่เดี๋ยวไปสาหน่อยครับบัดนี้ สานี่ตื่นคนแล้ว
มันตื่น
ตื่นหันวันเนี้ยมันบ่ตื่นมันเข้ามากินแล้วนี่
เอาครับมาพบมาพ้อกันครับมื้อนี้ครับในไอ้ channel ของคุณฮันเดอะมูฟวี่ครับนี่ครับ
อ่าน
เจ้าของช่องครับตอนนี้ลงมือเองเลยครับหลังจากทีมงานเฮ็ดบ่ถึกใจ บอกว่าทีมงานนั่งถ่าทั้งโคกเลยว่าซั่นว่า
แมนแมน
<laughs> เอาว่ะ
เออขึ้นไป
ออกอาการว่าบ่ได้
พี่
นี่นะครับฮือเองเลยครับนี่ ได้ยินข่าวว่าปลาควาตัวซ้ำบักแอวนี่ล่ะ
ตอนนี้ได้ว่าไม่
เจ้าของรายการ ลงกับมือขวาครับพุ่นน่ะมือขวาเพิ่นอยู่พุ่นไกลๆพุ่นล่ะ เนี่ยก็เอามาอีกติล่ะ นี่ครับทีมงานครับมาหลายครับมื้อนี้
พี่ว่าไปยืมแห่ดิ
<laughs> นี่ครับ ทีมงานครับหลายครับมื้อนี้แต่ผมมีคนลง
ถอดแฉะทางถอดแฉะยัง
กำลังใจกำลังใจ
ถอดแฉะยัง
มันต้องใช้ไม้ไผ่บ้านดิ
มุนไปบ้านบางนี่
เอ้า นี่ครับ
ถามนี่กูถอดเสียยัง
มื้อแลงก็ได้ไปรับโทษนี่คนนี่
บ่ไป
บ่ไปจังไดกวาดวิดีโอไปเด้
ลากเอาวะ
นี่ครับเฮ็ดหยังครับนี่เฮ็ดหยัง
เล่นน้ำครับผม
<laughs> เล่นน้ำเด้อ คือมาเล่นไก่แท้มื้อนี่ ฮะ เดี๋ยวแล้ว ใส่กำลังภายใน บ้านหนังจีนครับนี่มากหนังจีนคักนี่พูดนี่
อ๋อป่าเที่ยวฟังเลย
เอาไม้เอาไม้ตีไหมเอา ท่าน เฮ็ดหยังนี่เอา
บางนี่ว่าขั้นดังติดที่ได้เมียผู้หนึ่งดิ
โอ้ เสียงเต็มทงอยู่นี่ท่านได้ติดอยู่นี่ อ้าวใส่ไปยัง
โอ้ย
นี่ครับเมียสามลูกสี่ดังไฟท่านติดอยู่นี่
ได้ผู้หนึ่งดิครับ
เออเนี่ย ทีมงานเมียประหยัด
ทีมนี่เมียฟังเบิ่งได้ป่ะ
กินเราจนละปลาปลุกปลุกมากินเอาพวกนี้มักคัก
เนี่
วงเราบ่
พอกันอีกแล้วครับ
นั่นแหล้ว วงบ่เลิกนี่บ่กลับนี่
ไปที่แอร์แล้วไง
ฮะ เป็นได้ก็ทีมงาน
มัน ตรึดไปเลยครับบางหัน
โอ้
ถ้าเราขึ้นได้นี่น้ำบกเลยครับตรงนั้น
โอ้
ไม่โคเลยเห็นยังนี่ พี่ไม่ไม่โคเลยเนี่ยไม่โคอยู่จอดอยู่รถ
ในบทดิ
ไม่โคไปงงเลย
บทบอกอื่นรักเขามือมาเอาปลา
แค่แค่นี้
เขียนนี่
เอ๊ะด่าไอ้กุ้งดิด่าลุงน้ำเปล่าดิ
ไม่ได้ประโยชน์จังดอกขนาด
เรียนไม่จุดโรงงานเรียนไม่เยอะมีประโยชน์แล้วมีประโยชน์แล้วเป็นยังเรียนไม่เยอะเรียนไม่เยอะ เดี๋ยววันแหงมือ
ส่วนแล้ว เน็บขาง
คือเนาะ
เต่าคือแค่สองสองหนึ่ง อะไรให้
นั่นเนี่ย ไปเบิ่งครับ
พี่อันนี้ได้ใส่ป่ะนี่ คล้ายๆกับอัน
ไปชิงมา
เอาไว้แต่ตอกไหม
แล้วมึง
หัวหน้าแก๊งครับโชว์ฝีมือเองครับ มือขวาวานมาถือใจโชว์เองเลยมือนี่
ได้ใส่ป่ะ
ลองมึงครับ นี่
บอกขี่เอ้ย
สามเหลี่ยมมุมฉาก บอกให้เงี้ยไว้น้ำฟังเนาะ
ขี่ เออ บ่โทเพิ่นน่ะลงมือเอง เพิ่นน่ะมึงอีโคลงไปหาสมมายังบ่อีหลี
อะไรมันนี่
อ๋อ นี่โอ้มึงสุดยอดเลยครับ
โอ้ยห่างแน่
จระเข้บ่ท่าน นี่คือการหาปลาครับผม ส่วน ว้าวมาสิได้กินได้ครับบัดนี้ครับมาสิได้กินครับบัดนี้ได้กิน
ปีนมันเข้าไป
ง่ายง่ายง่ายอันของไฟพี่ยาไฟพี่ มันออกจากแหแล้วมันกิน ตามแหขึ้นมาบ่
อันนี้คนใหม่กำลังใจนะครับ อันนี้อันนี้
สามตัวแล้ว
สวบหำไหมมันหันไหม
เอา
เอ้ยสามตัวมันแง่ดิ
มันมันมันคิดว่าเป็นนอนมันคิดว่าเป็นนอน
มังกรเนาะ
ใส่เดือนไหมใส่เดือนไหม ใส่เดือนไหม
เอา ว่าไงล่ะ มันกดตรงใดที่ที่ที่ต่อเลย
ตัวข้างบนไหม
นิ่นบ่
เนี่ยหยุดอันนี้
นี่มัน
สี่หกแล้วสี่เจ็ดละ
นี่เอาเอาเบิร์ดเอาเบิร์ดครับเอาเบิร์ดครับ
เอาเบิด
นี่ครับปลาครับปลาครับ
แป๊บใหญ่ไปไหม
เอาละเอาละ เอาผู้จัดการกูนั่งเสาแล้ววะ
ไปซื้อเนี่ยพี่ซื้อเนี่ยซื้อเนี่ย
โอ้ได้ลาบอยู่สัน
แม่นดอกนั่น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 สามแสนตัวนี้
โอ้โหเยี่ยงสนาม
เข่งเข่งสามแสน บอดี้อยู่นี่มันมีหมด
คอยได้สายนี้ไปคอยไง
ไปลิ้นยาวดิ
โอ้โหมีน้ำยา เฮีย โอ้คำจับมาเลยครับโทษโทษนะครับ
ใครตัว
ใครกับสร้างครับ แดกเบิร์ดครับผม
ไปซะ
เอาอย่างเดียว
โมเมนต์สาวผมได้ เอาโยนขึ้นมาหำอย่าโยนให้กู
โอ้ถ่ายภาพด้วยนี่
โยนขึ้นโยนขึ้น
เห็นไหมรู้ไปสื่อน้ำ
โอ้ยเหี้ยมึงโยนเลยอ๋อไม่ได้กินกูเตะเขาเลย
เอาเอาสามแสน
มึงคิดดิโอ้โหตายห้ามเลย
ตายหัวฟาดพื้น
มาเก่งมาเก่ง
โอ้ยไม่มันเต็มมา
โอ้
โยโย่ถ่ายดิโย
อ๋อ
มันบันทึกวิดีโอน่ะนะ
นี่ครับ ตัวใหญ่สุดของบ้านของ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 หมู่บ้านนะครับตัวนี้ เออโอเคจะไป
มันมีอีกแฮนด์นึงพอดี มาลัด
กลับไปบ้านหมองเก่า
เขาแสดงว่าป่ามันมันแกนทางนี้มันไล่ไปบ่ไป
บ่ละกลับไปบ้านหมองเก่ามันไปกลับไปกลับมา
นั่นละเขาใส่นี่เบิ่งนี่
เฮ้ยอยู่หันน่ะนะ
เจ้าเฮือดิ
เขาได้
เอออ๋อวัดมันคุ้มลุมนี่
นี่เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว คือบอกคือขึ้น
ได้รางวัลก็ให้เขาโลด
ขาดนิดขาดหน่อยก็สร้างมันป่าละ
ภาษาเลย อย่างมึงนี่ เออมึงมึงก็บอลมือบ่ล่างน่ะมาเตะตะกูเนี่ย
เดี๋ยวสิบอยู่เนี่ย
ฉลามหนุ่มตอนนั้น
เออ
เดี๋ยวผมฟัง
กูซักไป
อะไรอย่างนั้น
สนามมึงก็
ฉลามหนุ่ม โอ้ยป่าสดมังกร
มังกรแล้วนอนน้อย
แม่เอ็กซ์บอกไม่ออกนี่ไหม
เอาเนี่ยน่ะ
ได้
ว่าได้ได้
ด่าเลยฮักเอาเลย
เออลูกพี่ต่อดิ กินแล้ววะ เมื่อไหร่นี่
ก็เต็ม
ครับมืดไปได้กับใส่แว่นตา
ไป
มา
แม่เก่งว่ะ นี่
แปดแสนว่าสั่นเพิ่นว่า
โอ้เจ้าของช่องสู้ฝีมือเองไว้มือเนี่ยไหม
กล้องกล้อง
ช่องช่อง เจ้าของช่องโชว์ฝีมือเอง
เขายังมันเลย
นั่นแหละของเงี้ยงมัน นั่นแล้วจับด่ากันแล้วบ่ นั่นแล้ว
เอาไว้หลบบัวได้
ออกตาแล้ว โอ้อะไรไงเดียว
ไหนเบิ่งดิแปดแสน นำมาเบิ่งดิตัวแปดแสน
ผมไปเข่งเขาเอิ้นสำหรับสามแสนแปดแสน
นี่บ่ โอ้หายากเติบนี่รุ่นนี้ ตลาดบ่มีมีแต่ใหญ่กว่านี้
เฮ้ยเฮ้ย
โทรศัพท์สามเครื่องไม่ได้อยู่นี่ ยัง เงินครับอันนี้เงินอันนี้เงิน แม่นละ
เอา
ซื้อเหล้าขาวก็ได้
เอ้อพอได้ต่อยเด้อมาไกลๆ
โอ้ยหลาโอ้ย
<laughs> มักยังสิเห็นว่าเนี่ย
เออแล้วเสียหันน่ะ
พอได้กวด แล้วแล้วลืมความหลังอยู่เด้เอาสิล่ะ
เนี่ย
แต่ว่าป่ามันไผ่อยู่นอกเฮียมีได้ตัวหนึ่ง
นอกแงวเนาะ
ไปไหนเมื่อกี้
โอ้ดิ
เอาแหลงนั่นน่ะมองนั่นน่ะ
จับฟังคนอยู่เด้แต่ว่าจะปลายัง
ฮะ
คือบ่เอาลงเว้ย
ได้หรอ ยังเดี๋ยวเดี๋ยว ทันบ่ทันบ่ ไปวะ โอ้บ่เฮ้ยนี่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 อีกคัน จำได้ไหมได้แล้วเออ
เอาสั่นน่ะเอา
หากินน้ำมึงสิ
เป็นไดมันบ่ตานี่
อู้ปลาคอไงครับปลาคอไง
ทำไดทำได
ครับพี่ครับ
<laughs> แอดก็หาตัวละเนาะ
เออโถ
โอ้
ได้ปลาคอได้ปลาคอ
ปลาคอครับตานี่ เบิ่งกันบัดนี้
ไม่ไรคุบว่ามันไล่คุบไล่เล่าเดี๋ยวหัน
นี่ครับ ปลาคอเผือกทั้งนี่ หายากหายากปลาคอเผือก
ปลาข้าวเผือกว่ะ
<laughs>
เฮ้ยกินเหงือกเด้อน่ะ
ยัง
เผือกเด้กินเผือกติดเหงือกเด้
กินเผือกติดฟันนั่นหรอก
เอาเตี๋ย
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน
โอ้พิษตึง มีตัวเดียวเดียวหึ เขาต้องเอาต้องเอาเฮือนอีกออกวะหมานส่วนนี้เฮือนนี่ครับ ปลาคอไหลตัว
แล้ว
ไร
มึงถอดหาสมัยอ่ะ
ดูเปลี่ยนยิงยิง แล้วปลาข้อนี่นะฮะ
อยู่กัน
มาฆ่านี่
นี่นี่ครับ ปลาคอใหญ่ครับมื้อนี้ ต้มป่นครับจังสิอิ่มกัน
ว่าเดี๋ยว
ทีมงานหลายแฮง
เลิกหายากก็ปลาข้อนี่
มันคือมัดแต่จอมไว้แท้วะ
เออ
กว้างโพดบ่
มันมีจอมเนี่ย
โอ้ยไพ่เร็วไพ่เร็วไพ่เร็ว
ปลาได้น่ะปลาได้น่ะ
ไพ่เร็วไพ่เร็ว
งุมรอตีนมันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ลง
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เขาก่อน
บ่พากันเอาลงเลย งุมอ้อมตีนมันเข้ามาหาจอมน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาออกจากเฮือก่อน มันข้างเฮือ มันไพ่เถอะ บ่บ่เขาบ่ได้ซุ่มแฮง ออกสัก คิดว่าสิเป็นปลาตะเพียนเนาะ เอ้ามา ไม่ใช่ เห็นบ่ โอ้ยออกแล้วไพ่ตีนให้ออกอยู่มันข้างเฮือนี่พอดีนี่
อิหยัง
เอียง
แล้วก็โอ้
มันไพ่จวดๆมันเหรอนะมา
เอกถ้าได้จับปลาจากตัวไปก่อนอย่าว่า
โอ้จะได้ปลาเค็งสามแสน
<laughs> เก่งสามแสน
ยิงสามตัวว่ะ
เก่งสามแสนสามตัวน่ะ
เออ
เออนั่นเดี๋ยวโชว์กันนี่นี่โอ้
เออ
ละตัวเดียวเลยละไพ่จวดๆอ่ะ
หาข้อเลยเมื่อกี้หาข้อใส่หน่อยเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้ง
เขาก็ไปนี่ตุ่มบ่ได้เขาเจอเย็นน่ะ
นี่ครับ ปลาข้อเผือกอีกแล้ว ตัวน้อยอยู่ ตัวน้อยก็ตัวนั้นอีก นี่นี่ผลงานมือนี่
เกี่ยวดีอยู่
ตอนนี้มาครับมามาพัน <laughs> พันเนื้อกินน้ำบ้าน
โทรบอกเมียเลยเฮียสารต้มน้ำปลาแดกมาทานแล้วมั้ง
<laughs> ต้มป่นบ่
ต้มปน
โอ้ยว่าปนละ
ปลาคอใหญ่ได้ตั้งหลายตัวเนาะ
สองตัว
<laughs> กับปลาเค็งสามแสนพุ่นเนาะ
เดี๋ยวนี้ก่อนไล่ไล่ตีนทั้งนี้ก่อน
อีเพิ่งอีเพิ่งอีเพิ่งไล่ตีกันไล่ตีกัน
เดี๋ยวมันจะต่ำแหออก
เอาลงตัว
ไล่มาจอดห้องนี้เลยจะไล่พี่
มาถือกล้องหน่อยไหม
เดี๋ยวไล่ไล่ก่อนไล่แหก่อน จะพาไปคุ้มมัน
จับรถนะนะจับได้นะ
โอ้หนาค้นหาแต่ภาษานี่ไหมปลา
ไล่เราบอก ไล่เรามันสิบ่มีตัวเดียวดอกนี่
เอ้ามัน
ให้ยังก็ว่านั่นน่ะ
เอ้าเมื่อกี้ทำไม
กี่แล้วเนี่ย
ไปเก็บกี่พุ่นก็ได้หรอ
กี่บ่ได้ดอก
นี่จับโทษนะทายเลยนี่
กี่บ่ได้เยี่ยมเราตัว
นี่ตัวหนึ่งอ่ะ
กี่บ่ได้มันมีไฟ
ว่ากันหมดไป
โอ้ย ไมโครเวฟดิ
ด้วยสิบบ่ งานปลาคอใหญ่ละ
ได้แล้ว
โอ้
โอ้ยเอ็กเอ็กคือว่าเอ็กไหม
เอ็กมันคืออะไรเงี้ยวะ
ตอนได้จับจับตัวอยู่
ไล่หาใจกันอยู่
เออแล้ว
โอ้ตัวไล่ไปว่าตัวคนไล่มา
เชอดิเชอดินั่น
โอ้ย
โอ้สามตัว
เก็บไปกำที่มันหัน
โอ้
โอ้เต็มกับคู่พอดี
คู่หน่อย
ต้นนี่
คู่หน่อยพูดก็เอาคู่เล่นสงกรานต์มาเนาะ
เออ
ก็เตรียมง่ายเหรอ โอ้
บ่ได้ปลาหลายอยู่นี่โอ้ไปต้ม
ชุ่มโมทายอยู่บนอยู่
ไพ่คือไพ่คือไพ่
เอ็ก
ไพ่มาหาเราคุณอ่ะ
เอ็ก เอ็กขึ้นมาซะ อีขึ้นมาซะเอ็ก
ตัวประกอบเอาซะว่าให้มันครบทีม
อ๋อ
เข้าอะไรตีนแฮซอยมันบ่ได้ดอก
เออแล้ว
อันนี้
เบิ่งครับ
ประมาณอยู่เซ็ตปุ๊บเอาเรื่องเข้าห้อง
สองผัวเมียซอยกันทำมาหากินครับ ผู้หนึ่งก็กวนผู้หนึ่งก็หวานนะครับ ผัวกวน
พากองพี่ตาย
มือตาย ตาย แล้ว
เอาแล้วครับโอ้ นี่ครับ ทาไว้น้ำไอ้
ผีเสื้อดิผีเสื้อดิผีเสื้อกลับไปผีเสื้อ
เจ็บป่ะ
เออ
นี่ครับทาไว้น้ำหนีเมียครับโอ้
กันเที่ยงกันเที่ยง
กันเชียงให้แล้ว
บนเชียง
ฉายามีหลากหลายครับ เสือหันก็มีครับ เสือเฮือนก็มีครับ
ดับไปนี่ ก็เอาอ้อยต่ออ้อยเพิ่นเด้อ
ดับแล้ว
ดับแล้วบ่
ส่วนส่วนส่วน
รับแถวบ่
ใส่หลายรถ
เออโอเค มาแฮนด์ตัวฟังอีกเลย
อุ้ยต่ำใส่เขาทะลุหอดหัวใจวะ
ตายซะ
ปานแล้ว ไปตีก้อนจะเฝ้าอัน
เบิ่งนะครับสองผัวเมียซอยกันเฮ็ดมาหากิน ทำมาหากิน
แล้ว เฮ้ย ตักน้ำไป คาดหน้าดำมึงเนี่ย
ยำช้อน
ให้ซองตัวออกกันหมด เบิ่งน้ำห้อยตีนเลยได้ใส่เหียน ตัวเต้นออกไปที่แรงหันไปทะเบียนต่ำห้องอยู่ แต่สีคุบออกก็สีเก้งหมด